มาเทศกาลกินเจ จังหวัดภูเก็ต ศาลเจ้า จะแห่พระ ไปรอบเมือง ม้าทรงก็จะใช้ ของมีคมแทงปาก แทงแก้มทะลุแก้ม งานกินเจ จะคึกคักมากครับ แต่ละศาลเจ้า ก็จะจัด พิธีต่างๆ
ขึ้นมาเลยยังนะ ฮะ ข้างหลังขึ้นมาเลยยัง
ขึ้นมาครับ ไปเลยข้างล่างพี่ขึ้นมายัง ครับเดี๋ยวเด็กๆไม่ต้องบอกว่าเดี๋ยว
หนูนี่วัดอะไร วัดเออศาลเจ้าอะไร
ศาลเจ้าครับ
ศาลเจ้าอะไร
ศาลเจ้าไตวัดสอง
ไตหัวสอง
ไตวัดสอง
ไตหัวสอง